สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะเริ่มมีโชคแล้วก็ความสำเร็จหลายๆ อย่างเข้ามาในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 นะครับ ที่เห็นว่าจะมีโชคดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่มากเป็นพิเศษนะครับ อย่างไรก็ตามอะไรหลาย ๆ อย่างจะปรับตัวดีขึ้นได้นั้น ท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขสิ่งต่างๆ ในชีวิตของตนเองร่วมด้วยนะครับ ดวงชะตาของท่านเนี่ยจะไม่ได้ดีขึ้นมาอย่างเฉยๆนะครับ จะต้องมีการลงมือทำแล้วก็การจัดการกับปัญหาและอุปสรรคที่ค้างคาต่างๆ ก่อน ถึงจะดีขึ้นมาได้จริง ๆ นะครับ นอกจากนี้ในเดือนพฤษภาคม คนลัคนาราศีกรกฎอาจจะมีการเดินทางไกล ย้ายถิ่นฐาน หรือว่ามีเหตุที่จะต้องหันมาดูแลเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นนะครับ และการทำสัญญาเจรจาใด ๆ กับใครจะต้องมีความระมัดระวัง เพราะอาจจะเกิดปัญหาหรือความผิดพลาดได้ง่ายนะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับ ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แต่ก็จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะนะครับ ต้องใช้ความคิดนอกกรอบ แล้วก็ไหวพริบสูงในการแก้ไขปัญหานะครับ และอาจจะมีการเดินทางที่มากขึ้นในเรื่องของการงานนะครับ นอกจากนี้อาจจะต้องมีการไปข้องเกี่ยวกับคนต่างถิ่นต่างภาษาอีกด้วย และการเจรจาสัญญาใด ๆ นะครับ ขอให้มีความระมัดระวังรอบคอบนะครับ เพราะว่าจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับ จะมีความโดดเด่นสูงเป็นพิเศษในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ ยิ่งขยันลงมือทำมากก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมากนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 14 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ เพราะว่าจะมีโชคลาภเข้ามาได้ง่าย หยิบจับอะไรก็ดูเหมือนเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดนะครับ นอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โชคทางการเงินแก่ท่านอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 พฤษภาคม เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวอาจจะไม่ค่อยลงตัวมากนัก เพราะคนลัคนาราศีกรกฎเอาเวลาไปจัดการดูแลเรื่องงานนอกบ้านเสียมากกว่า ไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวมากนัก หรือไม่ก็มีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัว เข้ามาแทรกรบกวนเรื่องของการงานคนลัคนาราศีกรกฎได้ทำให้คนลัคนาราศีกรกฎเกิดความอึดอัดใจได้ทำงานไม่ค่อยจะสะดวก ส่วนช่วงของวันที่ 21 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เพราะคนในครอบครัวจะให้ความสนับสนุนอะไรหลาย ๆ อย่างแก่คนลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างดี และอาจจะมีโชคเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวอีกด้วย และอาจจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวไปที่ใหม่ ๆ ด้วยกันสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้น ถือว่ายังไม่ค่อยดีมากนัก เพราะจะมีการแปรเปลี่ยนในความรู้สึกได้ง่าย หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกมีการห่างเหินกัน คนรักอาจจะมีการเดินทางไกลไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันถ้าจะไปให้รอดจะต้องมีการปรับตัวปรับความเข้าใจกันยกใหญ่และจะต้องรักษาสติให้มั่นคงเอาไว้ก็จะผ่านปัญหาเรื่องความรักไปได้เอง สำหรับคนโสดเดือนนี้ยังมีโอกาสเจอคนหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆและบางครั้งก็อาจจะเข้ามารวดเร็วแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างไรก็ตามการจะสานสัมพันธ์ให้อยู่ด้วยกันนานๆจะค่อนข้างยากเพราะจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นออกไปในแนวชั่วคราวหรือออกไปในแนวลักษณะมามาไปไปเสียมากกว่าถ้าจะหวังคบกันแบบระยะยาวก็จะต้องออกแรงปรับความเข้าใจกันให้มากกว่าปกติและคนที่เข้ามาในช่วงนี้มีแนวโน้มจะเป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติต่างภาษาได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความแม่นยำสูงที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ